สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ คลิปนี้ พ่อหมอจะมาดูดวงของชาวราศีพฤษภนะครับดวงความรักของชาวราศีพฤษภ นะครับมีคนขอมาพ่อหมอจัดให้นะครับ ดวงความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับชาวราศีพฤษภ ท่านที่ยังโสดนะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับจะได้เนื้อคู่หรือเปล่า นะครับโดยไพ่กองเดิมนะครับ กุมารโลมามะจิตตังยมะกุมารโลมามะจิตตังยมะกุมารโลมามะจิตตังยมะขอให้คำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำที่สุดผิดพลาดได้น้อยที่สุด เพียง โอเคครับแม่นยำมานะครับ มาดูกันครับ ท่านที่ยังโสด จะได้พบเนื้อคู่หรือเปล่า นะครับมาดูกันครับ มีคนถามมาแบบนี้พ่อหมอก็ตอบมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ท่านที่ยังโสดมีเกณฑ์จิตใจของคุณได้เนื้อคู่แน่นอน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ปี 2563 มีเกณฑ์ที่จะได้พบเนื้อคู่นะครับ นี่ครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเกิด นะครับ ถ้าเป็นใบนี้อยู่ที่ใบที่2นะครับพ่อหมอจะบอกทันทีท่านจะมีลูกชาย นะครับใบนี้จิตใจของท่านอยากจะมีครอบครัว พ่อหมอบอกเลยครับชาวราศีพฤษภท่านที่ยังโสดอยู่อยากจะมีครอบครัวครับ จิตใจของคุณนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีนะครับ ยังไม่ได้มีนะครับแต่ว่าจิตใจของคุณคิดอยากจะมี นะครับผม นี่ครับแบกภาระมาเยอะ เห็นภาพไหมครับพ่อหมอดูไพ่ใบนี้ทีไรบ่งบอกถึงท่าน ชาวราศีพฤษภกำลังแบกภาระเรื่องความรัก นะครับเหมือนเพิ่งอกหักมา มีปัญหาเต็มไปหมดเลย นะครับท่านที่ยังโสดอกหัก นะครับมีปัญหาต่างๆ โดนเขาดูถูกบ้าง นะครับยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมีแล้วกันครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมแต่ถามว่าจะมีไหมความคิดอยากมีนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องมี แต่อยู่ดีๆเดี๋ยวมีคนเข้ามาเองครับท่านไม่ต้องกลัวครับ ชาวราศีพฤษภท่านที่ยังโสดอยู่จะมีคู่รักในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว พ่อหมอใช้คำนี้นะครับโดยที่ไม่ทันตั้งตัวท่านไม่รู้หรอกครับว่าเขาแอบชอบคุณอยู่ เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีคนแอบชอบคุณอยู่ แต่ยังไม่บอกความรักกับคุณนะครับ จะไม่บอกว่าเขาแอบรักคุณอยู่ นะครับแอบชอบอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ครับ จากที่คนที่คุณไม่คาดคิดมาถึงไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์ อะไรขึ้นกับความรักของคุณนะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณ นะครับ ท่านที่ยังโสดก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ท่านจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้เตียวเหลกงไหว้พระท่านพระพิฆเนศนะครับ และสิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอนครับ นะครับเรื่องความรักนี่ครับนั่งถอนหายใจ พอหมอบอกว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาแต่ยังว่ายังนั่งถอนหายใจอยู่เลย นะครับถอนหายใจต่อไปครับผมไม่ต้องกลัวนะครับพอหมอดูไปแล้วไงครับว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพฤษภจะต้องได้พบเนื้อคู่แน่นอน นะครับเนื้อคู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามีคนแอบชอบเอาง่ายๆมีคนแอบชอบคุณอยู่แล้วคุณจะเอาเขาหรือไม่เอาแล้วแต่คุณครับ นะครับนั่งถอนหายใจไปก่อน ไม่มีใครเลยช่วงนี้หงอยเหงาท่านยังโสด หงอยเหงาไปหมดเลยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับขอเนื้อคู่ดีกว่านะครับผม ได้เจอเนื้อคู่แล้ว <laughs> ถอนหายใจไปก่อน ในท้ายเดือนนี่แหละ ท้ายเดือนนี่แหละ จะได้เนื้อคู่แล้ว นะครับจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็ก หรือว่าแฟนเก่ากลับมาคบ นะครับต้องมีใครสักคนแอบชอบคุณอยู่ นะครับคนคนนั้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นคนผิวขาวทั้งคู่นะครับต้องเป็นคนผิวขาวที่แอบชอบคุณอยู่ นะครับแต่ลักษณะเป็นยังไงไม่ทราบแต่ต้องอ้วนๆนะครับลักษณะต้องเป็นแบบนั้น นะครับอวบๆแอบชอบคุณอยู่สังเกตให้ดีนะครับคนคนนั้นต้องเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เพื่อนเก่าที่ตามโทรหาคุณทุกวันนั่นแหละแอบชอบคุณอยู่คิดอย่างนี้ไว้เลยนะครับ โอเคครับมาดูกันครับ ท่านที่มีคู่แล้วนะครับความรักจะเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤศจิกายนความรักจะเป็นอย่างไรนะครับ ถามว่าดีไหมดีมากนะครับ ไพ่ใบนี้แต่ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ นะครับใบนี้ความรักของคุณจะแช่มชื่นมากชาวราศีพฤษภ ความรักของคุณท่านที่มีคู่แล้วนะครับนี่ครับ คนรักเอาอกเอาใจทุกอย่างเห็นนกไหมครับ เอาของดีมาให้คุณ ซื้อของมาให้เอาอกเอาใจให้เงินใช้ นะครับแม่นไม่แม่นไม่ทราบแต่นี่ครับจิตใจของคุณจะคิดอย่างนี้กับเขา คนคนนี้ช่างดีจริงๆรักคุณมากเอาอกเอาใจแต่งงานกับคนนี้นี่สมหวังเลยนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยบอกความจริง แอบไปไหนก็ไม่ค่อยบอกนะครับก็ต้องมีบ้างนะครับ นี่ครับ การชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะครับการแข่งแย่งชิงดีไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกถึงการ แย่งกันเป็นใหญ่ในบ้าน เรื่องเงินเรื่องทองครับแฟนคุณจะแย่งคุมเงิน นะครับแอบเอาเงินไปซ่อนคอยสังเกตได้ดีนะครับอย่าบอกว่าพ่อหมอบอกนะครับ ให้มันออกมาอย่างนี้พ่อหมอก็พูดอย่างนี้นะครับความรักของคุณแฟนของคุณจะแข่งแย่งชิงดีในใจหน้าของเขาไม่บอกไม่ออกมาหรอกครับแต่ว่าในใจเขาคิด ในใจเขาแอบคิดนะครับว่าเขาจะคุมทุกอย่าง คุมแม้กระทั่งในชีวิตคุณ คุณต้องเป็นของเขาด้วยคุมทุกอย่าง นะครับเนี่ยครับชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ แต่ว่าให้ไหมให้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าอยากจะคุมตัวของคุณ คุมสังขารของคุณคุมความรักของคุณเป็นของเขาคนเดียว นะครับ เขามีได้แต่คุณห้ามมี <laughs> นะครับ นี่ครับแล้วจะเกิดความเมตตาสงสารเกิดขึ้นนะครับคุณจะสงสารตัวแฟนคุณมากนะครับ ถึงแม้เขาจะแอบไปมีนู่นมีนี่มีนอกมีใน แต่ว่าคุณจะสงสารในความรักคนเดียวรักเดียวใจเดียว นะครับแฟนจะแอบไปเที่ยวอาบอบนวด นี่ครับก็รักคนเดียว <laughs> ก็ยังรักอยู่ดี ทำชั่วยังไงก็รัก <laughs> เอาง่ายๆครับผม ครับผม โอเคครับขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับพบกับความสุขความเจริญครับทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง นะครับยังมีคำทำนายมากมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ